สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 มาเริ่มกันที่คู่แรกกับศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือกระหว่างไซปรัสพบสเปน ไซปรัสผลงานออกทะเลต่อเนื่องหลังจากแพ้มา 7 เกมติดต่อกันในคัดยูโรเสียถึง 26 นะครับ ยิงได้แค่ 2 และพลาดท่าคาบ้านติดต่อกันมา 4 แมตช์โดนไป 11 ประตูยิงมาได้ 1 อีกทั้งหมดโอกาสในการเข้ารอบสุดท้ายแน่นอนแล้วนะครับ ก็คงไม่เหลือแรงจูงใจในการเล่นเท่าไหร่ ยิ่งมาเจอกับสเปนคู่แข่งมาตรฐานสูงประกอบกับกระทิงดุกลับมาเล่นได้อย่างแข็งแกร่งเมื่อชนะต่อเนื่องกันมา 4 เกมซัดรวมไป 16 เม็ดเสียแค่ลูกเดียว อีกทั้งเข้าวินเกมเยือนคัดยูโรตลอด 2 เกมล่าสุดกดไป 8 เสียลูกเดียว นอกจากนั้นทีมเยือนต้องเล่นเพื่อ 3 แต้มเพื่อตำแหน่งแชมป์กลุ่ม มองแล้วสเปนไม่น่าพลาดกับการมาเยือนทีมบ๊วยนะครับ และมองจากความต่างเรื่องประตูได้เสียของทั้งคู่เนี่ยผมขอเลือกจิ้มไปที่สเปนเลยก็แล้วกันคู่ต่อมาลิกเทนสไตน์พบโปรตุเกสเจ้าบ้านลิกเทนสไตน์พวกเขาเป็นทีมที่ทำผลงานได้อย่างย่ำแย่นะครับพอลงแข่งไปแล้ว 8 นัดยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยแม้แต่เกมเดียว จมอยู่โซนบ๊วยของตารางขณะที่ทีมเยือนโปรตุเกสฟอร์มโหดจัดเพราะ 8 เกมแรกชนะรวดทั้ง 8 นัดรั้งจ่าฝูงของตารางแถมเกมรุกก็โหดซัดไปถึง 32 เม็ดเลยทีเดียว แนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีกว่านะครับเพราะโปรตุเกสนั้นแข็งแกร่งกว่าเยอะขุมกำลังและคุณภาพนักเตะเหนือกว่าเยอะเลยเกมรุกเนี่ยก็โหดจัดแมตช์นี้แนะนำว่าอยู่ฝั่งทีมเยือนดีกว่านะครับเชื่อว่าโปรตุเกสจะบุกมาไล่ต้อนเอาชนะเจ้าบ้านได้อย่างแน่นอนฟันธงครับจิ้มไปที่โปรตุเกสคู่ต่อมาเป็นศึกคัดบอลโลก 2026 ระหว่างไทยพบกับจีน ทีมชาติไทยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 นะครับ โดยเกมนัดล่าสุดเป็นการอุ่นเครื่องเสมอกับเอสโตเนียมา 1-1 ส่วนทีมชาติจีนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 มาเช่นเดียวกัน โดยเกมนัดล่าสุดอุ่นเครื่องแพ้กับอุซเบกิสถานมา 1-2 เป็น 2 ทีมที่มาตรฐานใกล้เคียงกันสุดๆนะครับ แต่เกมนี้ทัพช้างศึกจะได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลของตัวเอง เชื่อว่าจะมาเน้นเต็มที่วิ่งสุดแรงเกิดแน่บวกกับขุนพลแดนมังกรเองชั่วโมงนี้ก็ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเมื่อก่อนนะครับวันนี้ก็เลยแนะนำให้เชียร์ทีมชาติไทยดีกว่าดูแล้วเนี่ยน่าจะพอเบียดชนะได้ในท้ายที่สุดฟันธงครับจิ้มไปที่ไทยและถ้าชื่นชอบในทางฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับก่อนจากกันวันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูบอลชัดระดับ HD ฟรีที่นี่ที่เดียวต้องดูบอลฮอตเว็บดูบอลที่มาแรงที่สุดในตอนนี้คลิกเลยดูบอลฮอต